สวัสดีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะเจ๊ดำนำพาวันนี้ พาทีมงานทั้งแก๊งเลย เกินครึ่งบริษัทเพราะบริษัทมีอยู่หกคน ไปงานเก้าคนละเก้า
ก้าวต่อไปด้วยพลังเล็ก
อ่าก็เก้าคนละเก้าไงแล้วก็วงเล็บก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆภาคกลาง
ใครวิ่งบ้างครับเนี่ยอมมะนาวเฉย พร้อมไหมบิ๊ก
พร้อมครับ
ตัวแทนจากช่องเจ๊ดำจะเป็นคนบิ๊กอ่าที่เหลือเดี๋ยวเราจะยืนรอตรงเส้นชัย
ฉายาคือวิ่งห้าโล เข้าห้องน้ำห้าที
จุดห้าโลนี่คือจุดพักเลยจุดแบบ checkpoint เลยต้องมีการเข้าห้องน้ำแน่นอน
โอเคครับ
จุดกลับตัวนี่ไม่กลับแต่ตัวแล้วกลับตูดด้วย
ไปดูเลย
ถึงแล้วกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จก็นอนทั้งงีบ แล้วก็ให้เขาวิ่งกันให้เสร็จแล้วก็
กลับกรุงเทพ
กลับ
ได้ถึงแล้วครับ
สนาม สุพรรณบุรี
สั่งอะไรบ้างของเจ๊
ก็มี อ่าปลาไหลผัดชา ปลาม้าต้มยำนึกได้แค่นี้ เช้ายังเช้าเช้าอยู่
ตอนนี้เจ๊ดำอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ปีหน้าอายุเท่าไหร่ครับ
ปีหน้าก็ยี่สิบหก
ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณคร
thank you ขอบัคุณมากขอบคุณมาก
บนะครับเดี๋ยวสัก
ลองดูก่อนครับ
ได้ครับผมสักวันสักวันจะไปบูบาไปเมากับเจ๊ครับ
ได้เปล่า เออ เฮ้ยอย่าไปใช้คำว่าเมาเขาไปสังสรรค์กันเออเพราะปกติเจ๊กินไม่เคยเมาหรอก
เพราะเพราะวันนี้ผมเห็นเจ๊ดำกินข้าวให้ผม happy มากเลยปกติเจ๊เจ๊จะกิน
ทำไม กินเยอะแล้ว แปลกๆเว้ยมันทำไมมันดีใจแปลกๆเว้ย
อันนี้ลง
ลงเจ๊ดำนำพาเออ
อ้าว ขอบคุณครับผม
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
ครับครับผมตื่นเต้นมาก
เจอกันเจอกันเจอกัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ลองครับ
สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ก็มีบรรยากาศเริ่มคึกคักมีพี่ๆนักวิ่งมารอกันเต็มเลยนี่ มาจากช่องเจ๊ดำจ้ะพี่ ขอบคุณจ้ะ
เห็นหน้าพี่แล้ว โอเคครับ
ขอบคุณจ้ะพี่
<laughs> เขาเขาเขาภูมิใจใช่ปะ
แสดง
ฮอตเวอร์
คือแบบว่าไม่ต้องพกบัตรนะ
เออแค่หน้าก็เป็นแบบ
นะ
ลายเส้น
ไม่ดีแล้วถ้าอย่างนี้ทำอะไรแย่ๆไม่ได้แล้วทีนี้
เราเราโชว์รูปนี้เขาก็เลยบอกว่าอ๋อผ่านเลยจ้าเนี่ยเราโชว์รูปนี้ไป
อ๋อ
เขาบอกผ่านเลยจ้า
เจ๊ทำจอดรถถ่ายโดยแจ๊บ
เป็นสนามที่ใหญ่นะเจ๊
สวยนะแต่ก่อนเนี่ยสุพรรณเป็นทีมในไทยลีกทีมหนึ่งที่แฟนบอลเต็มสนามตลอด แต่ว่าอย่างที่รู้กันพอ เปลี่ยนกลุ่มทุนเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนอะไรมันก็ตามสภาพ ตามสภาพตอนนี้ก็อยู่ทีน่าจะทีสองมั้งเออ
วิ่งกับเขาวะเนี่ย พอตามกินกูสั่ง อ๋อ
ยังบวมอยู่เลย
แล้วเป็นพริกชี้ฟ้าหรือเป็นพริกขี้หนูอะ
เป็นพริกหยวกนี่กูฉีกไปเลยไม่โดนสักอันเลยเป็นไง
พริกหยวก ผ่า
นี่พี่ประตานก็เป็นหนึ่งในทีมงาน จี เอ็ม เอ็ม แซด ยุคก่อน
ใช่ครับ
ทำ เอ็ม ยู ที วี เป็นหนึ่งคนที่เคยให้โอกาสเจ๊ดำทำงานด้วย
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ตอนนั้นกับกับนายฝรั่งอีกคนหนึ่งพี่แดน
อ่าใช่พี่แดนนี่
พี่แดนพี่แดนพี่แดนแล้ววันนี้มาวิ่งกี่โล
ประมาณร้อยโล
ไม่ต้องถ่ายแล้วเปลืองเปลืองเมมดูแล้วไม่น่าได้อะไร เออ
ก็ดูสัมพยอกบ่อยไง
นี่ อ๋อไปดูอย่างอื่นบ้าง
อ่าเป็นเป็น เอฟ ซี ไงเป็น เอฟ ซี ไงเออนี่นี่เป็นคนแหกช่องนะเนี่ยรู้ป่ะ
เมื่อคืนนี้ ดูว่าเฮ้ยพวกเรา ลุมแล้วเมียมาไหมมาคนเดียว
มามาสิมาสิ
อ่า
เอออย่าพูดดังไปสิเออ
โอเคพี่ตันไม่เมียนะใครที่ดูอยู่ก็หมดสิทธิ์นะอย่าไปยุ่งถ้าเขาไปทักเทิกอะไรแจ้งเจ๊ดำได้
แจ้งว่า
เดี๋ยวบอกเมียให้ ให้มันเกงมือเนี่ย เดี๋ยวเดินมาไหนพี่ตันต้องไป
เนี่ยครับเดี๋ยวไปเนี้ยจะ
คิงพาวเวอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
ได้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 ไป เดี๋ยวเจอกัน
อากาศเย็นมากเลย
ถึงแล้วเดี๋ยวเรามารับเขาเรียกอะไรรับรับ bib
เจ๊พี่เขาเรียกขอถ่ายด้วยเจ๊
เดี๋ยวรับ bib เดี๋ยวรับ bib วิ่ง มาเลยพี่ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าพี่ นี่ King Power Thai Power พลังคนไทยก็เป็นผู้สนับสนุนของโครงการก้าวคนละก้าวก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆภาคกลางวันนี้เป็นวันปิดของภาคกลางก็ยังมีอีกหลายภาคแล้วก็ เป็นโครงการที่ดีนะวันนี้เจ๊มาแล้วก็คือโครงการพี่ตูนเนี่ยตั้งแต่สมัยเก้าคนละเก้ายุคนู้นที่วิ่งกันเนี่ยแบบเราก็ปลาบปลื้มบริจาคเต็มเหนียวเลยเพราะว่าเป็นเรื่องดีๆช่วยกันทำความดีน่ารักมากแล้ววันนี้ เจอแบบพี่ๆน้องๆเยอะไปหมดเลยก็เดี๋ยวดูบรรยากาศในงานว่าเป็นไง
ขอดูเลขหน่อยเจ๊
นี่แล้วก็มีเขาแจกมาเนี่ย อ่ะงวดนี้นะ โอเค ตามนี้เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ เสื้อสวยเสื้อสวย เฮ้เชียบ
ไป เดี๋ยวเราไปลุยกัน
อ๋อแจกยาดมเตะเข้าช่องได้ยาดม ขอบคุณค่ะนี่ ได้ยาดมแล้วก็ได้พัดจาก King Power
ครับ
King Power Thai Power พลังคนไทยนะจ๊ะก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีต้องบอกอย่างนี้ผู้ใหญ่ใจดีเลยที่สนับสนุนหลายโครงการที่เป็นประโยชน์กับสังคม ไอ้หนูมันนี่
เจอเจ๊ดำอีกแล้ว
โอ้ไอ้หนู เรียกซะเสียเลยไอ้หนู
วันนี้ไปไหนกูก็เจอแต่เจ๊ดำเนี่ย
ครูก็น่าจะพูดคำนี้เหมือนกันอยู่ไปไหนเจอตัวเทพเป็นไงพี่นนท์วันนี้วิ่งกี่โล
ทุกงาน
เห็นบอกคุณจะเคียงบ่าเคียงไหล่พี่ตูนในฐานะแฟนสเปอร์เลยฮะ
เกียงบ่ายไงเลยเขาวิ่งสิบกิโลใช่ไหม
พี่ตูนจะวิ่งสามรอบสามสิบโลเขาจะวิ่งวิ่งวิ่งวนวน
ปล่อยพี่ตูนไป
เอ้าไม่รักสเปอร์แล้วเหรอพี่ตูนเป็นแฟนไก่ไง
ปล่อยพี่ ปล่อยพี่ตูนไปปล่อยพี่ตูนไปแฟนกูแฟนไก่ก็เรื่องของพี่ตูนถ้าวิ่งแค่สามถ้าวิ่งแค่สามรอบ
แล้วคุณจะวิ่งอ่ะวันนี้คุณจะวิ่งกี่โล
สิบโลผมผมแถมให้เลย
สิบโล อ่า
สองโล
สิบสองนะ
ผมวิ่งแค่ที่แถมมาแหละ
อ๋อเฉพาะที่แถมสิบโลไม่เอา
ใช่ สิบโลไม่เอาโอเคไปด้วยกัน
อ่ะไปด้วยกันถ้าอย่างนี้โอเค ลงตัวสองโลโอเคติ๊กต้องเลยหน่วย ฟูทีมนะอันนี้คือฟุบลูมูนนะเอามา เอามาขายพี่ตูนใช่ปะ
เอามาขาย
เออ
ตอนแรกตั้งใจเอามาโชว์ โชว์โชว์โชว์แบบมีตังอะไรเงี้ยโชว์แบบมีนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่
อ่า เอามาขาย
พี่ตูนต้องแบกนี่วิ่งนะหรือเปล่า
นี่พี่ตูนอยู่อย่างงี้พี่ตูน
แป๊บนึงนะ ถ้าใครใครให้ของอะไรพี่ตูนแล้วคนนั้นต้องแบกวิ่งนี่พี่ตูนตายเลยนะ
พี่ตูนตบผมก่อนอะ
ทุเรียนเอ่ยเงาะเอ่ยหมูยงหมูยออะไรเนี่ยสาวลงสาลี่เต็มไปหมดอันนี้คุณเอามาให้พี่ตูนเหรอ
เออ จากใจ
โหน้องรักสุดยอดสุดยอดนี่เขาน่ารักมากนะเพราะว่าพี่ตูนเนี่ยกับสเปอร์เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่ตูนเป็นแฟนสเปอร์เพราะนั้น
เป็นแฟนสเปอร์
อันนี้นี่น่าจะเป็นสิ่งที่พี่ตูน happy
ใช่
เออ
ถ้าไม่ใช่พี่ตูนผมไม่ให้
อืม
อย่างเจ๊อาจจะให้อะไร
เออเออเออเนี่ยใกล้วันเกิดเจ๊แล้วเอาให้ละ
เจ๊เกิดวันที่อะไร
ยี่แปดมกรา
เสื้อลายเซ็นคริสเตียโนโรนัลโดผมมีตอนนี้ ผมมีผมมี
คือจะให้เจ๊
เออ
มีผมมี
อ๋อเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามี
ผมมี เมสซี่ลายเซ็นตอนนี้ผมก็มี
เล่าให้ฟัง เลอ
เออ ผมมีผมมี
ให้ มีมีมาสักตัวไหมวันเกิด
ผมมีเฉยๆผมมี
อ๋ออวด
ผมไม่ไม่อวดบอกเล่า
บอก
ผมมีเจ๊อยากได้อะ
แล้วที่ตะกี้ถามวันเกิดยี่แปดมกราถามไปทำไม
ก็ก็อยากรู้เจ๊เกิดยี่สิบแปดมกราคมผมเกิดสิบเก้ากันยา
อ่ะ
มึงเกิดวันที่อะไร ห้าตุลา มึงเกิดวันที่อะไร ห้ากันยา สิบห้ากันยา
ตั้งแต่ร้านอาหารแล้วเนาะไม่ได้เลยเลย
คุณคุณถึงบอกว่า กูก็ไม่เข็ดกับมันเนี่ยหลายทีแล้ว หลายเทปแล้วที่ออกไปคุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะอีหอยหลอด
ไม่ฮาแล้วได้ปวดหัวด้วยนี่คอนเซปต์คอนเซปต์
มันดูย้อนแย้งชิบหายเลยไม่ฮาแล้วปวดหัวด้วยเอออันนี้แต่สุดยอดนะสุดยอดนี่ต้องนับถือน้ำใจฟูนะเชื่อว่าพี่ตูนต้อง
ครับครับ
happy แน่ๆ สุดยอด ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นคำถามที่คนถามเยอะที่สุดในชีวิตละ เป็นไงบ้างเพจปลิวไปแล้วก็แต่มีคนให้กำลังใจเยอะมากนะแต่ก็ได้กลับมาแล้วขอบคุณทุกคนด้วย เฉียบมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ตูนมาแล้ว ยอดเลยอะ ระยะประชิดเลยอะ แววตาโรคจิตมากเลย
เห็นไหมพี่
กินนมตอนนี้ทันปะวะ ข้างหน้าบังหมดเลย
มีอะไรลองพี่ตูนกันไหม
ขอเป็นตัวแทน
พร้อมกันเลยครับเสื้อถูกระเบียบมาก
ขอเป็นตัวแทนแฟนสเปอร์ไทยแลนด์
เมื่อคืนเมื่อคืนสามแต้มนะครับผม
อ่ะ
เกือบไปฮะ เกือบนิดเดียว นิดเดียวอย่างเงี้ยไอ้ลูกเนี่ย
นิดเดียวลูก วิคาริโอวิคาริโอเสียครับ
อ่ะ อ่ะพร้อมกันเลยครับ
ครับผมก็ขอพี่ตูนสักหนึ่งคำถามขอสามนักเตะในดวงใจพี่ตูนของสเปอร์ครับผม
ตลอดตลอดกาลเหรอฮะ
มีใครบ้าง ตลอดกาลเลยตั้งแต่พี่ตูน่
เอ อเจอร์เก้นคลินส์มัน
ลุยมา เจเกนชินมาหนึ่ง
เอ่อโซนเฮงมินแน่นอนครับ
โซนฮึงมีแน่นอนเหมือนกันครับ
เอ่อ
ฝาแฝด
โอเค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 ได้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 
หน่วย หน่วยพี่ตูนหน่วย
ได้ได้
เออ
คนสุดท้าย
อีกอีกคนนี้เลือกยากนะเพราะว่าแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ปีกกระดูกยุงไหมจ๊ะพี่ตูน
ก็แอนเดอร์ตันก็ตอนเด็กๆเราก็โตมาแอนเดอร์ตันเออ
แกเรตเบล
แกเรตเบลก็โอเค
แกเรตเบลก็โอเค
แกเรตเบลก็ใช่แต่อยาก
เดี๋ยวพี่ตูนจะฉีกเป็นดอมเบเล่
ก็เข้าท่านะ
เอ็งเอ็งไปส่งโรยอลให้บุกดี
แกเรตเบล
แกเรตเบล
ที่สุดในหลายๆอาชีพตอนแรกก็มีโมดริชมีนุ่นโมดริชก็อยู่สั้นไปหน่อย เบล
แกเรตเบลนะครับผมหนึ่งคิดมันสองโซนมินสามแกเรตเบล รบกวนสุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนพี่พี่สเปอร์ไทยแลนด์
ก็ฝากถึงพี่ๆสเปอร์ไทยแลนด์นะครับขอให้มีความสุขกับการดูท็อตแนมในปีนี้ครับเพราะว่ามันเป็นทรงบอลที่เรา อยากเห็นมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับก็ขอให้สนุกกับการดูฟุตบอลแล้วก็ผมคิดว่าเป็นแฟนท็อตแนมทุกคนเข้าใจธรรมชาติของทีมเราอยู่แล้วแหละครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคาดหวังก็จะเราจะผิดหวังเสมอ <laughs> ก็ ดูเพื่อความสนุกแล้วก็ ผมว่าดูเกม by เกมเนาะ
ครับผม
แมตช์ต่อแมตช์อะไรเงี้ยก็แล้วก็สุดท้ายมันจะพาเราไปจบที่จุดไหนเราก็ เราแฟนท็อตแนมใหม่นะเราเลือกเชียร์ไม่ได้แล้วก็มีความสุขไปกับทีมเราครับขอให้มีความสุขในการดูท็อตแนมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก้าเก้าเพื่อน้องนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
เป็นไงบ้าง
แค่นี้พอแล้วอยู่ใกล้ระยะประชิดมากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งแล้ว น่ารักมากพี่
ครั้งหนึ่งนะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งพอแล้วตอนนี้ก็พอแล้ว
mini heart ครับ mini heart ฮะ mini heart ครับ mini heart กันมาเรื่อยๆนะครับ
เมื่อวาน
อยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
คนก็
เละนะตัวเละนะ
ห้าภาคไปวิ่งจริงๆด้วยไหนใครห้าภาคใครไปวิ่ง มาที่จริงๆบ้าง
ยกมือหน่อยครับใครวิ่งห้าภาคที่ผ่านมาครับ
โอ้ส่งเสียงดังให้ตัวเองหน่อยครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้ วันนี้ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะถึงแม้ว่ามันจะ เราจะทำโครงการเพื่อน้องเนี่ย
คุณ search อะไรอยู่คุณ search อะไรอยู่แมงป่องมากะปิ
และมือที่เก้าของเก้ายังมีแรง ขอบคุณหลายๆคนอีก
คุณต้องประกบเลย
แรงสนับสนุนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็น โครงการ
ใช่ใช่
นิวคาสเซิลเป็นไงนิวคาสเซิล
แพ้ลูตัน
งานต่างๆของน้องนะครับ
ไม่มีใครว่าแพ้ลูตันกันหรอพี่โอ๊ต
ลูตันฮอตสเปอร์ไง
พี่ไม่เคยรู้จัก
ลูตันฮอตสเปอร์
บอดี้สแลมปิดท้าย
ถือว่าฟอร์มดีนะ
ขอบคุณพี่ตูนนะครับประธานมูลนิธิเก้าคนละเก้าครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีครับดรสรชัดสุจิตนะฮะกล่าวต้อนรับครับตัวแทนจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณนะครับ
ชอบจริง
ปล่อยด้วยนักกีฬาวีลแชร์นะฮะ วันนี้มาทั้งหมดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอาครับผม
โอ้สิบโล โอ้ยเหนื่อยสิบโลไวเหมือนกันนะ
โอ้ยสิบโลเหนื่อย
อ่ะ วันนี้โชคดีเจอพี่ป๊อปพี่โอ๊ตไม่งั้นแย่แน่กูต้องไปวิ่งสิบโลแน่ๆเลยเนี่ยเออรอดตายมาได้ดูสินะ เออเฉียบเลย นี่ขนาดวิ่งแค่ยี่สิบเมตรยังหอบเลย
ไม่แต่เรามีทีมงานอยู่ไง ทีมงานเรา
ทีมงานเราไปนี่มาโอเคโอเคโอเคข้อเท้าเจ็บข้อเท้าเจ็บไม่งั้นจะวิ่งอยู่เพราะสำหรับพี่ตูนเนี่ยอะไรก็ได้
ถ้าทำมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
นั่นมาอยู่กับเขาได้ไงวะเนี่ย
นะนะ คือทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่การวอร์ม เนี่ย เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดสุดยอดเลย
มาถึงคนแรก
แต่แต่ก็เหนื่อยนะ
แค่นี้กูยังเหนื่อยเลย
สิบโลพี่เป็นไง
คือ มันเหนื่อยแต่ว่ามันอิ่มเอมหัวใจ ได้ร่วมที่จะ
ใช้คำว่าอะไรนะ
ไม่แล้วจังหวะ
หัวใจ
จังหวะที่มึง sprint แซงพี่ตูนยิงทึ่งเลย
มันสุดอะ
นี่อยู่ทึ่งเลย
คือเอาให้แกรู้ ให้แกรู้ว่าพอพอมีลูกแล้วแกไม่แกไม่วอร์มอ่ะ
คือคือความฟิตมันลดไป
มันลดไปเยอะ
ลดไปเยอะลดไปเยอะของเขาเหรอ
เราเนี่ย
แค่ขอครับสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
อ่ะเราอยู่กับพี่ป๊อปปองกูแล้วก็พี่โอ๊ตปราโมทย์ด้วย
ครับผม
สัมภาษณ์กันแบบ
เฮ้ยพี่ป๊อปเถิบเถิบเก้าอี้มาเถอะ
อ๋อนั่งนั่งนั่งเดี๋ยว set set up มา
แสงแสงไอ้เจริญตั้งกลางเหรอเจริญตั้งกลาง
แสงไหมแสง
ตั้งกลางเลยเออ
อ่ะมา อ่ะอยู่กับสองซูเปอร์สตาร์ของเรา
โอ้ยพูด
โอ้สุดยอด
เราพูด
ก็คือก็คือเจ๊ดำกับ
เราอย่าพูดอย่างนั้นมันก็จะหนักคือถ้ามันใช้คำอย่างนั้นแล้วมันลำบากแล้วลำบากใจเลย
มันก็อาจจะดีกับพี่ตูนนิดนึง
ใช่ใช่
เพราะว่าเราสองคนแบบ เด็กมันไฟแรงเด็กรุ่นใหม่กำลังมา
แต่ตะกี้สองคนวิ่งแซงพี่ตูนแบบทุกคนงงเลยนะ
ไม่เห็นไม่เขาเรียกใช้คำว่าไม่เห็นฝุ่น
พี่เห็นพี่ต่อสมชายจังหวะ sprint ไหม
โอ้ตะกี้
จังหวะออก
ยังไหวเหมือนกัน
โอ๊ต
มองเรา
โอ๊ตป๊อปวิ่งไปกบแล้วผมวิ่ง cross กันอย่างเงี้ย
อ่า
เฮียมันภาพตรงโดรนภาพจะสวยเลย
แต่แต่ดูดูแล้วไม่น่าโดนนะดู
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากไปดูย้อนในเพจเก้าเลย กูไม่อยากไปดูย้อนในเพจเก้าเลย
ไอ้ไอ้แล้วตอนนี้ถ้าแบบเพจเก้าเดินมาแล้วกล้องมาเสร็จเลยนะ
ไอ้ช่องไอ้ช่องตรงนั้นอ่ะแม่งก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะ
ได้พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย เออ
บอกแล้วชิดซ้ายชิดซ้ายไว้
ซ้ายซ้าย
ไว้
ซ้าย
อย่าเผลอออกประตูไปนะไอ้เหี้ยออกประตูไปเลยเหี้ยเรื่องเรื่องยาวเลยนะ
สวนใครไม่ได้แล้วทีนี้
โอ้แมนยูเมื่อคืนเป็นไง
อุ้ย
แมนยูก็ช่วงหลังไม่ค่อยดีแพ้เวสต์แฮมด้วยแล้วแล้วนิวคาสเซิลคุณเป็นไง
อ๋อช่วงหลังก็เออไม่ค่อยดีแพ้ลูตัน
เออแล้ว เป็นไงช่วงหลังนี่เป็นไงที่บ้านถนนทำทางเสร็จยัง
ทำทางโอเคเลยครับถนนคูขาแต่ว่าลาดยางหมดแล้ว
ลาดยางเรียบร้อยเออพี่ยศไอ้นิวคาสเซิลตัวเจ็บเยอะนะปีนี้
ตัวเจ็บเยอะแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าไม่ได้พลังกระท่อมเนี่ยมาไม่ได้ขนาดนี้ดี
อ่าใช่
แต่กระท่อมถูกกฎหมายที่อังกฤษตอนนี้ก็สบายแล้ว
ไหนบอกว่ามีม้วนโจกันด้วยดิจะไปแบ่งกัน
ไอ้ที่นู่นจะผิดกฎหมาย
อยู่ผิดไม่ได้นะกระท่อมได้ใช่ไหม
ทำได้แล้วทำได้แล้วแต่ว่าอากาศหนาวหนาวปวดดู
อ่ามีโอกาสด้วยเหมือนกันแล้วเอ็ดดี้ฮาวนี่ใช่คนที่ใช่ไหม
โอ้ยมันอันหลังๆเขาไม่ค่อยไม่ค่อยทำออกมาทำงาน
เออ
เพราะเอ็ดดี้ว่า
เฮ้ยเล่นเดียว
ตลกตลกเรื่องฟุตบอล
เล่นเดียวเล่นมุกเดียวกูเลย
พอจะพอจะ
เซลซี
เออพอจะแบบจะจะจะ
เอ็ดดี้ฮาว
มันตัวเติมมันไม่ค่อยได้เปลี่ยนง่วง
อ่าง่วงง่วงง่วง
อังกฤษนอนน้อย
อ๋อโอเค
คุยเรื่อง
อ่าอย่างอย่างนี่นิวคาสเซิลนี่แมนยู
ใช่ใช่
พี่ป๊อปวันก่อนในกางเกงช้างที่ซื้อมาตัวเท่าไหร่
กางเกงช้างตัวร้อยเก้าเก้า
เก้าเก้า
แต่นั้นผ้าไม่ค่อยดี
ยิ้มไหมช้างยิ้มไหม
ช้างยังยิ้มบางทีก็เย็ดช้างด้วยอะไรอะโอ๊ต
ยางมันยืดแค่ไหน
ยังยังไม่ยืดมากยังไม่ยืดนั่งก่อน
เย็ดช้างเลย
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้าเริ่มถ้าเริ่มเย็ดช้างจบตรงไหนอ่ะ
พากูมาเนี่ยไม่ถามเรื่องบอลนะเพจก็เป็นเพจบอล
เดี๋ยว มันจะเลี้ยงกันไป
อ่าคุยทีละคน
เนี่ยพิธีกรทำงานยากแล้วแข่งเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้คุณคุณคุยไปแล้วเรื่องเรื่องแบบ
เอ็ดดี้
ฮาวแล้ว
ก็รอก่อนมันเป็นล็อกของมันอยู่สคริปต์เนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยที่มันมีมอนิเตอร์อยู่
เห็นหน้าหำน้องคนไทย
ไม่ไอ้นี่มันใส่ใส่เสื้อ เอ็น อาร์ มา
โอ้โหนี่มึงใจบอลมึงไม่ใส่เสื้อเจ๊ดำมา
แล้วประเด็นคือตัวเนี้ยขโมยมาให้มันด้วยขโมยนิกมา
โอ้โหตาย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 
ไอ้นิกนี่เขาเขาเชียร์ทีมเลยนะ
ลิเวอร์พูลน่ะลิเวอร์พูล
โอ้นี่นี่
เออเออเออ
แสดงว่ามีความสุขอยู่
แต่นิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์พาร์คนี่โอ้โหกองเชียร์นี่แบบ
แท้
สุดยอดนะพี่โอนะ
ของแท้
เคยได้ไปไหมพี่โอได้ไป
เคยไปเคยไปมาครั้งหนึ่ง
เกมไหนพี่โอจำได้ไหม
ผมไปเกมเจอดาร์บี้
ดาร์บี้แมตช์เหรอ
ยุคก่อน
ตอนตกชั้นตอนที่ลาฟาเอลเบเนเตสเป็น
ดาร์บี้แมตช์ไม่เอาสิดาร์บี้เคาน์ตี้ก่อน
ดาร์บี้ที่ที่เขาบอกว่าถุงเท้าของดาร์บี้เหรอนั่นมันดาร์บี้
ลึกด้วยลึก
วิ่งไปแล้ววิ่งเสร็จแล้วสิบกิโลครับ
มาแล้วแต่ว่าวิ่งเร็วนิดนึงใช่พี่ตูนเขายังไม่ไม่ทัน
คือ pace pace พี่ตูนถือว่าน้อยไปนิดนึง
โอ้โห
แก drop แก drop ตั้งแต่มีลูก
ใช่ครับใช่ใช่ก็ต้องต้องต้องขอโทษทีพอดีพวกผมเรียนยูเซนโบมาใช่ครับใช่ครับ
ครับตีนแตกครับ
แล้วเป็นไงยูเซนโบ
ยูเซนโบใช่ครับก็วิ่งให้นิวคาสเซิล
ไปดูบรรยากาศเป็นไงดูเขาบอกว่าในเซนต์เจมส์พาร์คเขาบอกว่าดีที่สุดในอังกฤษเขาบอก
ดีมาก
ไม่เหมือนที่อื่น
ของเขา
ใช่
ไปดูสุดยอดเลย
ทำไมทำไมเซนต์เจมส์พาร์คเวลากองเชียร์เนี่ยบางที่อื่นก็จะแบ่งเป็นโซนโซนเซนต์เจมส์พาร์คคือด้านล่างคือทูนอาร์มี่
ใช่
และดันทุกคนขึ้นข้างบน
ไปอยู่บนสุดเลยชั้นสามบนสุดเลย
ทะแยงด้วยนะไม่ได้ไม่อยู่อย่างเงี้ยทะแยงอย่างงี้ด้วย
หลังโกด้วย
อันนี้คุณคุณก็รู้นี่
รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามตรงนี้คุณเก็บไว้ก่อน
รู้เลย
เก็บไว้ก่อน
รอเลยรอเลยรอเลย
ที่ พี่โอ๊ตไปเชียร์อยู่ชั้นไหน tier ไหน
ผมผมอยู่บล็อก วี ไอ พี เลยตรงตรง
อ่า
หลังผู้จัดการทีม
อ๋อโอ้โหก็เห็นราคาชัดเลย
มันมันจะมันจะเป็นเล้าแบบที่เราซื้อตั๋วแพงหน่อย
เป็นเล้าเหรอ
เอาเป็นเหลาเหรอ
ใช่ซื้อตั๋วแพงหน่อยแล้วพอเราออกมาก็จะมีเด็ก
เออ
แล้วมี
มี
แล้วมัน
ดิ้งป่ะมีดิ้งป่ะ
เด็กมีเด็กนั่งก่อนแล้วแล้วก็
เออ
เออ
แล้วก็ advance ได้สมมติว่าอ่ะถ้าสมมติสิบสิบดื่ม
อ่า
ก็ยังยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสามสิบดื่มต้องใส่กระดิ่ง
ไม่เท่าไหร่ อ่
อ่าตี
สามสิบดื่มก็
า
ละครัง
แก๊ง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 
แล้วแล้ววันนั้นที่เข้าไปที่เซ็นทรัลพาร์คเปิดเปิดเมมไหมเปิดเมมในนั้นไหม
สามสิบดื่ม สามสิบดื่ม สามสิบดื่มแล้วก็ผมให้เบเนเตสอีกยี่สิบดื่ม
สามสิบดื่มด้วย อ๋อเด็กเด็กเชียร์
ผมให้เบเนเตสด้วยเบเนเตสเขาอยู่แล้วเขาเชียร์ไงเขาเชียร์เงี้ยเฮ้ยเฮียแม่งเหนื่อยแน่เลย
ไม่ได้เด็กเชียร์ เออเออ
ไอ้ไอ้ไอ้หนูหนูไอ้ให้
เออ
เรียกเขาว่าอะไรนะไอ้หนู
ไอ้ ไม่เรียกเด็กมาเรียกเรียกเรียกกัปตันมากัปตัน
ไอ้หนูไอ้หนู
เออ
กัปตันกัปตันไอ้หนูไอ้หนู
อ๋อกัปตันจามาลรัสเซล
ไอ้หนูไอ้หนูมานี่หน่อย
เออ
เนี่ยไอพี่คนที่เขาโหนนั้นล่างที่เขาอยู่ข้างล่างที่เขาเชียร์เชียร์หนูเขาเชียร์เนี่ยให้เขาสักยี่สิบดื่มไหม
เออเออ อ่าจะจะได้ผ่อนคลายหน่อย
เออ
ใช่
อ่าอ่าอ่าทีนี้มาที่คุณรู้ว่าไอ้เซนต์เจมส์ปาร์คข้างบนเนี่ยมันเป็นมุมนั้นใช่
ใช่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  อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
ไหมอันนี้พี่โอ๊ตรู้ไหม
อ่า ผมผมรู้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 แต่ว่าไม่รู้อย่างเดียว
รู้อยู่แล้วใช่ไหม อืม ไม่รู้คือ
ที่ต่ำที่สูง
เออ
ใช่ใช่ครับ
เอากูมาทำไม เอากูมาเพื่อ
เอามานั่งพักไงเห็นพี่พี่ป๊อปเหนื่อยวิ่งมาสิบโลนั่งพักก่อน
เหนื่อยอะไร คุณถ้าถ้าคนวิ่งมาจริงจะรู้ว่าระยะสิบโลเนี่ยไม่ไม่ธรรมดา
ไม่เจ๊ดำนี่คือเขาวิ่งมาจากกรุงเทพนะ
วิ่งมา
พอเขารู้ว่ามีงานเนี่ยเขาวิ่งมาจากกรุงเทพ
วิ่งมาครับวิ่งมา
อ๋อคุณวอร์มเหรอ
ออกมาตั้งหกโมงเช้าวิ่งมาจากกรุงเทพ
ใช่ใช่
สุดยอดเลย
วันนี้ก็เลยวิ่งวิ่งในนิดเดียวเพราะว่าเขาล้ากล้ามเนื้อมันล้าแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อมันต้องกินต้องกินเกลือแร่เยอะนะเสริมเสริมสร้างหน่อยนะ
โอ้โหขนาดนี้เกลือแร่ไม่อยู่แล้วกินเกลือเกลือสินเทาได้เลย
นี่ไอเด็กนี่แดก ไอ้นี่แดก
อันนี้ดาเกลือแล้ว
เกลือฮิมาลายันเลยวิ่งแท้เลย
ไอ้แบบ
เอางี้เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเขางอน
อ่า
ลิเวอร์พูลเนี่ย
ขอโทษทีครับ
คนที่ก่อตั้งสโมสรคนแรกเมียเขาชื่ออะไร
เอาแล้ว
เมียเมียก็ชื่ออ่าดอบี้
ดอร์บี้
ดอบี้
ห้าจุดหนึ่งป่ะ
ดอบี้ห้าจุดหนึ่ง
ห้าจุดหนึ่ง
นามสกุลสเตอริโอ
ไอ้เหี้ยเวลาคุยกับเขานะเสียงแม่ง
เออ
surround ไอ้เหี้ยอะไรการเหี้ยอะไรเนี่ย
เอางี้ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้
อ่า
เออ
เป็นทีมยุค สองจุดศูนย์ ของเยอร์เก้นคล็อป
สองจุดศูนย์
ในมุมพี่ป๊อปขาดอะไรอยู่บ้างตอนนี้
นี่
ผมว่าที่สุดแล้วตอนนี้มันเป็น
นี่พูดดี
คือคือ
คือเรื่องลิเวอร์พูล
โดยโครงสร้าง
เออ
ไม่ได้
ของ
โอ้ยเขาเขานี่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็ก
ใช่ คือด้วย
อ่า
เขาดูเมื่อก่อนแต่ว่าพี่ก็ช่วงนึงเขาเชียร์ยาสูบด้วย
ใช่
อ่า
เชียร์ยาสูบด้วย
ใช่เชียร์ยาสูบก็เชียร์เหล้าดองด้วย
อ่า
ใช่
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงฟังดิ
อ่าโอเค
ถามก็ฟังดิโอ้โห
โอเค โอเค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 
คือเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง
นี่
คือแล้วทุกครั้งที่เปลี่ยนอ่ะมันก็จะมีความกระท่อนกระแท่น
อ่า
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อืม
หมายถึงลิเวอร์พูลแมนยู
หมายถึงว่าตัวกูเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เริ่มกระท่อนกระแท่นแล้ว
อ่า
เริ่มเริ่มสามร้อยเมตร
โอเค
เริ่มไม่ไหวแล้ว
เริ่มไกลแล้ว
สามร้อยเมตรเฮียอะไร
ไม่ถึง
ยี่สิบยี่สิบเมตรนั่นแหละไอ้สัตว์สามร้อยเมตรเฮียอะไรพ้นเวทีมาได้เอง
เออ
โกงโกงกันตั้งกิโลเมตร
ไอ้สัตว์ห้าสิบยังไม่ถึงเลยมั้งเมตรอ่ะ
เออเอฟ ซี ออนไลน์ล่าสุดคุณรู้เปล่าเขาลงไปในทุกวันนี้ในเซิร์ฟนี่ปั่นป่วนมากนะในเซิร์ฟนี่นะ
โดเมตา
โรนัลโด
ด่าเขาอยู่คนเดียวเลยนะ
โดเมตา
ทำไมอ่ะ
บอกเก่งเกิน
โดโดเมตา ไม่จริงๆตอนที่กูอายุสิบแปดสิบเก้ากูเล่นขนาดนั้นนะ
เล่นประมาณนั้น
ประมาณนั้นผมเล่นขนาดเจ๊ดำ
อาจจะจำจำได้เคยเห็นเห็นในในโปสเตอร์ที่ใส่นันยางเชือกแดงป่ะ
เชือกแดงเนี่ย
สิบแปดสิบเก้านี่คือชี้ใครเป็นได้คนนั้น
เรื่องฟุตบอล
เอาอีกแล้ว
ใช่ใช่ฟุตบอล
วนมาเรื่องนี้แล้ว
ไม่ใช่ดิหมายถึงว่าเวลา
อ๋อให้ประกบคนไหน
ชี้ ชี้ให้ประกบคนไหนได้เลยเวลาแทงเนี่ยแทง
ใช่ใช่ใช่ ก็โค้ชสั่งอ่ะโค้ชสั่งเราก็ต้องประกบสิพี่
อ่า
แทงนี่บางทีแทงไม่ทะลุช่องแทงเข้าช่องเลยปุ๊บ
อ๋อคือจังหวะ killer pass ไง
ใช่ โอ้แม่นเลยแม่นเลย
killer pass killer pass
ผมกด ผมกดสามเหลี่ยมเข้าสามเหลี่ยมเลย
แล้วแล้วระหว่างกดไปเจอสามเหลี่ยมบางทีเจอสามเหลี่ยมที่แบบมันไม่ถูกใจเรามีไหมแบบช่องนี้ไม่เอาอ่ะเปลี่ยนช่องดีกว่า
เอา มีมีมีบางทีคว้าผิดเจอสามเหลี่ยมนูนก็มี
อุ้ย
มีโหเป็นหนังสามร้อยเลย
จอยเป็นไงวะเนี่ยจอยทำเมนู
โอ้ โหงัดจอยมาสู้กัน
ไอ้แต่แล้วกูชอบมากนะที่มาถึงอะมาวิ่งมาวิ่งกับเขา
เออ เออ
เออ
แล้ววิ่งไปได้หน่อยหนึ่งแล้วมาถึงอยู่ดีนั่งสัมภาษณ์เป็นทางการเลยนะ
ใช่
ก็คุยเดี๋ยวไม่แต่อันนี้คือแค่น้ำจิ้ม
คอนเทนต์ต่อเนื่อง
อ๋อ
แค่น้ำจิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเจ๊ดำทอล์กเวอร์ชันป๊อปปองกูลและโอ๊ตปราโมทย์ด้วย
เออ อ่าโอเคโอเคโอเค
อันนี้แจ้งแล้วนะแจ้งแล้วนะ
แต่ขอมาถ่ายที่สุพรรณได้ไหมฮะ
ไม่มีปัญหาถ้าพี่โอ๊ตมา
ผมคิดถึงคิดถึงบรรยากาศที่นี่
เจ๊ก็จะมา
อ่ะถ้ามาถ่ายที่สุพรรณกูมีปัญหา
ไม่เป็นไร
มึงไม่ถ่ายกรุงเทพ
เดี๋ยวถ่ายบางกะปิเหมือนเดิม
โอเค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 
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ก็ได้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 
ได้เลยได้เลยฝากติดตามพี่ชายเจ๊สองคนด้วยน่ารักมากพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อป
ครับ
ขอบคุณครับ
น่ารักจริงๆนะจริงแล้วก็ ล่าสุดนี่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียเขาปะเนี่ย
สองร้อยสิบหกล้าน
คุณเท่าไหร่คุณเท่าไหร่เพื่อนรักเท่าไหร่คุณพูดไป
สองร้อยสิบหกล้าน สักสี่พันมั้ง
สี่พันล้าน
สี่พันบาท เฮ้ยกลับมาก่อนดิ นาย
ไม่ช่องวันเขาจะสัมภาษณ์เดี๋ยวเขารออยู่
มากสองนี่
เออคุยเรื่องเงิน
นี่เห็นไหมเขาเขาจะเขาจะพอถึงเวลาสองร้อยสิบหกล้านนะเขาต้องเดินทางสัมภาษณ์สื่อ
อ่าอ๋อต้องไปแจ้งหน่อย
นี่คุณโชคดีนะนี่คุณได้คิวแบบคิวโดด
เออดีคิวโดดเพราะเราโกงวิ่งเข้ามาไง
ใช่โกงอย่าพูดโกงดี เออนี่ผมวิ่งกินสกินไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมคุณเห็นกินสกินไหม
ไม่ใช่ที่อพาร์ตเมนต์
เนี่ยผมวิ่งกินสกินไปให้เขาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเขาไปตัดแล้ว
เดี๋ยวเขาไปตัดต่อเออ
คุณเฉียวเลยพวกนี้
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วไอ้ยี่กูขอวิ่งกินสกินได้ไหม
กินสกินชอบ สองเซนเลย
ไปเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อ
ได้ครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
อยากทานนะ
เออเอ้ยโอเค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  เนียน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 ละ
เราเท่าไหร่
กำลังไข้แดด หนาวกำลังไข้แดด
สองศูนย์เมื่อคืนยังไงนะเจ๊
โอ้ โห ถ้าเลยนะเดินมาเพื่องานนี้เลยนะ
โอเคนะ โอเคครับผมครับนะ
ขอบคุณจ้ะพี่ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอดเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยระวังนายนายใจเย็นนายนาย
โอ้โหคุณ โอ้โหยังโอ้โหยังเพลียมาเลยยังเพลียมาเลยฮะ
เบาๆนายเบาๆนายเบาๆ นายเบาๆ
โอ้โห เดี๋ยวนะฮะคุณฮะที่หนึ่งก็ยังไม่เปียกเท่ามึงเลยฮะ ที่หนึ่งเขาแห้งๆมาเลยฮะ มึงผ่านสงกรานต์มาเหรอฮะ
นายนายเบาๆนายนายเบาๆนายเบาๆ
ฮะ โอ้
กล้องข้างหน้ากล้องข้างหน้ากล้องข้างหน้า
โอ้โห
เฮ้ยออกซิเจนหน่อยออกซิเจนหน่อยออกซิเจนหน่อย
ฮะ ถ้าที่ผมเข้าใจนี่คือคริสต์มาสอีฟมึงมาอย่างกับงานวันไหลอะฮะ โอ้โห
ตอนนี้กำลังรอความภาคภูมิใจของช่องเจ๊ดำอยู่นั่นคือ ไอ้บิ๊กและ พี่ไอซ์ สองคนบิ๊กนี่เป็นตากล้องกับตัดต่อส่วนไอซ์ก็เป็นแฟนเขา
ใช่ชั่วโมง
ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงกับสามสิบเก้านาทีแล้วมันยังไม่เข้าเส้นชัยเลยมันแวะไปขี้ที่ไหนหรือเปล่า เนี่ยขนาดโปรดิวเซอร์แป้งยังมาถึงแล้วเลยดูดิเนี่ย นี่เออ นี่นี่นี่ความภูมิใจของช่องเจ๊ดำนี่ นี่สิบโลเข้าเส้นชัยด้วยสุดยอด ทำดีมากทำดีมาก เจี๊ยบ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 
ทิ้งเมียทุกคนเลยว่ะ
เออขอบคุณด้วยสำหรับ King Power ไทย Power พลังไทยนั่นเองนะจ๊ะที่ชวนเจ๊ดำกับทีมงานทุกคนมาร่วมกิจกรรมดีๆของพี่ตูนเขาเนาะเก้าคนละเก้านะน่ารักมากแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ส่งท้าย ภาคกลางนะก้าวไปด้วยพลังเล็กๆนั่นเองนะจ๊ะ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ย King Power เขามีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายนะคะก็รอติดตามกันได้แล้วก็รอดูว่าเจ๊ดำจะเอ่อ
ไปมั่วบ้านงานจากเขาอีกเมื่อไหร่หรือว่าจะมีอะไรร่วมงานกับ King Power หรือเปล่าก็รอติดตามมาแล้วกันนะโดยเฉพาะกับ Leicester City ก็คาดหวังอยู่พอสมควร บอกไว้ตรงนี้เลย <laughs> อ่ะฝากด้วยอย่าลืมไปกดติดตามอ่า Facebook Fanpage หรือว่าทุกช่องทางการติดตามของ King Power เขาด้วยนะจ๊ะอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันลารายการด้วย
ไปเว้ย
ตอนนี้นะคะเราเป็นตัวแทนจากช่อง Jdumofficial นะคะ
เราผ่านมา สี่โลแล้วสี่โลกว่าแล้ว
ตอนนี้กำลังวิ่งกลับ
ก็เหลืออีกครึ่งแหละ แต่ว่านึกว่าจะเหนื่อยกว่านี้นะไม่นึกว่าจะเหนื่อยกว่านี้นึกว่าจะไม่ไหวตอนแรกคิดว่าไม่ไหวแต่ตอนนี้ เห็นบรรยากาศแล้วแบบมันได้แล้วเลยต้องสู้แล้วเราสองคนไป
ไม่
เฮ้ยเธอ